ย้อนกลับไปเมื่อประมาณ ห้า เดือนก่อน Redmi เปิดตัว Redmi K สามสิบ Pro ซึ่งตอนนั้นก็เป็นมือถือตัวท็อปของทางค่ายเลยนะครับ ใช้ชิปเซ็ตระดับท็อป แต่หลายๆคนก็ไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่กับหน้าจอ refresh rate ที่ให้มาแค่ หกสิบ เฮิรตซ์เท่านั้นในกลางปี สองพันยี่สิบ มาวันนี้ Redmi เปิดตัว K สามสิบ Ultra รุ่นอัปเกรด เปลี่ยนจากหน้าจอ refresh rate หกสิบ เฮิรตซ์ อัพไปเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ รวมถึง touch sampling rate ที่ดียิ่งขึ้น วันนี้เราอยู่กับ Redmi K สามสิบ Ultra คลิปนี้ได้รับการสนับสนุนจากร้านแทนเทเลคอมนะครับ ร้านอยู่มาบุญครองชั้น สี่ ฝั่งโตคิว เดินเข้าไปก็เจอเลย ใครที่ใช้แบรนด์จีนเครื่องนอก เครื่องตกน้ำ เครื่องเสียหน้าจอแตก ยังไงลองสอบถามทางร้านดู กลับมาที่ Redmi K สามสิบ Ultra กันต่อนะครับ รูปร่างหน้าตาภายนอกกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังคงเป็น เค สามสิบ Pro ตัวเดิม แต่ก็มีบางอย่างที่มีการเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ อย่างตัวแบตเตอรี่ที่ถูกลดไปจาก สี่พันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์เหลือ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ทำให้น้ำหนักเนี่ยมันจะเบาลงจาก สองร้อยสิบแปด กรัม เหลือ สองร้อยสิบสาม กรัม เท่านั้น แต่มันน่าแปลกใจอย่างหนึ่งคือตัวเครื่องมันกลับหนาขึ้นนะครับ ของเดิมเนี่ยมันหนา แปดจุดเก้า มิล ตัว เค สามสิบ Ultra เนี่ยหนา เก้าจุดสาม มิล แต่ว่าใส่เคสของ เค สามสิบ Pro กันได้นะ ผมมีเคสอยู่สองอัน ก็ใส่แทนกันได้ไม่ได้รู้สึกว่ามันคับอะไรนะครับ แต่ตัว เค สามสิบ Ultra เนี่ยโดนตัดแจ็คหูฟัง สามจุดห้า ที่อยู่ด้านบนออกไป กล้องหน้ายังคงเป็นแบบ Pop Up เหมือนเดิม ยี่สิบ ล้านเหมือนเดิมนะครับ ปุ่ม power ที่อยู่ด้านขวานี้ก็จากแต่เดิมที่เป็นสีแดงตอนนี้ก็ถูกเปลี่ยนให้เป็นสีเดิมของตัวเครื่องแล้ว มีพอร์ต Type C ที่รองรับชาร์จไว สามสิบสาม วัตต์เหมือนเดิม อะแดปเตอร์แถมมาในกล่องเหมือนเดิมนะครับ แต่ที่ไม่เหมือนเดิมคือลำโพงจากลำโพงเดี่ยวเปลี่ยนเป็นลำโพงคู่สเตอริโอนะครับ แต่เป็นลำโพงคู่ที่ใช้ลำโพงสนทนาด้านหน้า มันไม่ใช่ลำโพงคู่หน้าเหมือนกับพวก Black Shark สาม อะไรพวกนี้ แต่คุณภาพเสียงนี้ก็ต้องยอมรับนะว่ามันทำได้ดีกว่า เค สามสิบ Pro แบบค่อนข้างชัดเจนเหมือนกัน
เพื่อลืมเธอ แต่ยิ่งกอดยังไงยิ่งจูบยังไง
สายซิมก็ยังคงเป็นแบบ Dual SIM เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้รองรับ ห้าจี ทั้งคลื่น เอ็น สี่สิบเอ็ด แล้วก็ เอ็น เจ็ดสิบแปด ที่กำลังจะประมูลในอนาคต ส่วน ซี เอ อันนี้ผมตอบไม่ได้ แต่ที่แน่ๆคือ สอง ซี เอ แน่ๆอยู่ละ เพราะว่ามันขึ้น สี่จี plus นะครับ ที่ตอบไม่ได้เพราะว่าแอป อาร์ เอ็กซ์ Monitor มันเช็คไม่ได้ คือเช็ค ซี เอ เนี่ยผมทราบอยู่ สอง แอป คือ อาร์ เอ็กซ์ Monitor ที่ไม่ต้อง root กับ Network Signal Guru ที่มันต้อง root ใครทราบแอปที่มันนอกเหนือจากนี้ที่มันเช็ค ซี เอ ได้ ยังไงรบกวนคอมเมนต์บอกใต้คลิปหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมเช็คให้อีกที แล้วก็คอมเมนต์บอกให้อีกทีใต้คลิป ตัวนี้รองรับ Wi-Fi หก ด้วยนะครับ พวกการเชื่อมต่อต่างๆ ก็ไม่ได้โดนตัดออกนะ อย่างพวก Dual Band แวน Speed Boost รวมถึง ไอ อาร์ Blaster ก็ไม่ได้โดนตัดออกนะครับ กล้องหลัง สี่ ตัวเหมือนเดิมเลย แต่ตัวเซ็นเซอร์หลัก หกสิบสี่ ล้านเนี่ยจะเปลี่ยนจากเซ็นเซอร์ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ หกแปดหก มาเป็น ไอ เอ็ม เอ็กซ์ หกแปดสอง แทนนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าคุณภาพไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากมายนะครับ ถ้าคุณไม่ได้เอา เครื่องของเครื่องมาถ่ายเทียบกันแล้วมาซูมจับผิดนี้ก็อาจจะไม่ได้เห็นความต่างเลยก็ได้ เลนส์ Ultra Wide ยังคงใช้ตัวเดิม สิบสาม ล้าน macro ตัวเดิม ห้า ล้าน แล้วก็ Depth Sensor อีก สอง ล้าน หน้าจอก็ยังคงมีขนาดเหมือนเดิม หกจุดหกเจ็ด นิ้ว Full เอช ดี Plus Samsung อี สาม AMOLED แต่ที่ต่างจากเดิมคือ refresh rate ที่อัพจาก หกสิบ เฮิร์ตซ์ไปถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์รวมถึง Touch Sampling Rate ด้วย แต่เดิมที่ Touch มันดีอยู่แล้ว หนึ่งร้อยแปดสิบ เฮิร์ตซ์ถูกอัพไปถึง สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์ซึ่ง สองร้อยสี่สิบ เฮิร์ตซ์เนี่ยมันระดับ gaming phone หลาย ๆ ตัวเลยนะ บอกเลยว่า touch ดีมากอะตัวนี้หน้าจอตัวนี้มีความสว่างสูงสุดถึง หนึ่งพันสองร้อย nit นะครับ รวมถึงตัวนี้มันจะมีเซ็นเซอร์วัดแสงอยู่ที่ด้านหลังของตัวเครื่องอีกอันหนึ่งนะครับทำให้ตัวนี้มันสามารถวัดแสงได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลย มันมีประโยชน์อะไร มันทำให้ระบบปรับแสงหน้าจออัตโนมัติเนี่ยฉลาดยิ่งขึ้น พูดถึง refresh rate นะครับ ตอนนี้มีให้ปรับแค่ สอง แบบเท่านั้นคือ หกสิบ เฮิร์ตซ์หรือไม่ก็ไป หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เลย ไม่สามารถปรับ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ได้ ตัวสเปคขั้นต่ำตัวนี้คือ RAM หก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ ซึ่งก็เป็นตัวที่ผมได้มานี่แหละ ในส่วนของ RAM ก็จะถูกลดสเปคลงนะครับ เปลี่ยนมาใช้เป็นแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ สี่ เอ็กซ์ นะครับ ส่วนหน่วยความจำจาก ยู เอฟ เอส สามจุดศูนย์ ก็จะเป็น ยู เอฟ เอส สองจุดหนึ่ง แต่ไม่ต้องห่วงเลยว่าในการใช้งานจริงอ่ะมันจะช้าลง เพราะว่า ยู เอฟ เอส สองจุดหนึ่ง ตัวนี้เป็น ยู เอฟ เอส สองจุดหนึ่ง ที่มี speed อ่านเขียนที่เร็วมากนะครับ Sequential Read นี่คือปาไปเกือบพันนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าตั้งแต่จับมือถือที่เป็น ยู เอฟ เอส สองจุดหนึ่ง มาเนี่ยตัวนี้อยู่ในอยู่ในเกรดที่ที่ดีมาก Redmi K สามสิบ Ultra เนี่ยเป็นมือถือรุ่นพิเศษ หนึ่งใน สาม รุ่นพิเศษที่ Xiaomi ทำมาเพื่อครบรอบ สิบ ปีของ Xiaomi นะครับ ก็จะมี Mi สิบ Ultra มี Redmi Note แปด Pro สีใหม่คือสีส้ม แล้วก็ Redmi K สามสิบ Ultra เครื่องนี้ เพราะฉะนั้นรุ่นนี้จะมีวางขายแค่ในจีนเท่านั้น ใครสนใจลิงก์สั่งซื้อใน Shopee อยู่ด้านล่างนะครับ สนับสนุนช่องโดยตรงได้โดยการคลิกลิงก์สั่งซื้อที่อยู่ด้านล่าง และแน่นอนมันเป็นเครื่องจีน เพราะฉะนั้น ROM จะเป็น ROM จีน ไม่มีเมนูภาษาไทย Google Play Store คุณต้องลงเอง ซึ่งมีบั๊กนะครับสำหรับ จี เอ็ม เอส เนี่ยมีบั๊กที่ผมเจอคือ สอง อย่างหลักๆเลยคือ หนึ่ง ไม่สามารถ sync Google Contact ได้ อันนี้เราจะต้อง manual ไปถ่ายโอนจากเครื่องอื่นอีกทีหนึ่งนะครับ สอง Google Chrome ไม่สามารถลงชื่อเข้าใช้ Gmail ได้นะฮะเพราะฉะนั้น Bookmark ต่างๆที่เรา sync ไว้ก็จะไม่มา และถึงแม้ว่ามันจะเป็น ROM จีน แต่เป็น ROM จีนที่คุณสามารถดู Netflix ได้ความละเอียด Full เอช ดี เต็มๆเลย โดยที่เครื่องจีนส่วนใหญ่เนี่ยคุณจะได้แค่ แอล สาม ใช่ปะแต่ Redmi K สามสิบ Ultra เนี่ยไม่ใช่ได้เป็น แอล หนึ่ง เลย Redmi K สามสิบ Ultra มากับ MIUI เวอร์ชันสิบสอง based on Android เวอร์ชันสิบ นะครับ Android Security Patch ตอนนี้เป็นของวันที่ หนึ่ง เดือนแปด สองพันยี่สิบ ในเรื่องของการอัปเดตในเรื่องของการลอยแพเนี่ยผมว่าใครที่เป็นสาวก Xiaomi Redmi นี่น่าจะทราบกันดีว่าแบรนด์เนี่ยเป็นอันดับต้นๆเลยของการที่ เน้นเรื่องของการอัปเดต อัปเดตบ่อย แล้วก็อัปเดตไว ลูกเล่นต่างๆของ MIUI เวอร์ชันสิบสอง จัดมาครบเหมือนกับรุ่นอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Dark Mode ที่อัปเกรดเป็นเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ สามารถครอบพวก ยู ไอ พวกแอปต่างๆ ที่ไม่มี Dark Mode ในตัวได้ แต่ก็หลายๆแอปก็ยังคงมีปัญหาในเรื่องของการแสดงผลอยู่ อาจจะไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ครอบได้ทุกแอป หรือว่าจะเป็นโหมดโคลนแอปที่สามารถโคลนได้ทุกแอป ซึ่งเป็นจุดเด่นของ MIUI มานานมากแล้วนะครับ ซึ่งทุกวันนี้ก็ยังคงทำได้ดีเยี่ยม หรือว่าจะเป็นเมนู Second Space หรือที่เข้ามาใหม่เลยคือ Floating Window ก็มีมาให้นะครับ การโหลดฟอนต์โหลดธีมต่างๆ จัดมาให้ครบเลย มอเตอร์สั่นตัวนี้เป็นมอเตอร์สั่นที่เกรดดีเลย มอเตอร์สั่น Z Axis ซึ่งเป็นมอเตอร์สั่นที่อยู่ในมือถือระดับเรือธงนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ ชอบมอเตอร์สั่นดีๆ สั่นแรงๆ ชอบพิมพ์ไปแล้วก็เปิดสั่นไปเนี่ยน่าจะชอบตัวนี้ แต่ส่วนตัวไม่ได้กระทบอะไรนะ เพราะว่าผมไม่ค่อยใช้ระบบสั่นอยู่แล้วนะครับ หลายๆรุ่นที่ผมรีวิวผมมักจะไม่ค่อยพูดถึงมอเตอร์สั่น เพราะมันไม่ค่อยจะดีนะครับ แต่ตัวเนี้ยดีจัด สแกนนิ้วตัวนี้ถูกวางไว้ในจอนะครับ ซึ่งก็ยังคงสแกนได้รวดเร็ว แล้วก็แม่นยำไม่ต่างจาก เค สามสิบ Pro เลย ถึงแม้ว่าผมจะติดฟิล์มกระจกแบบด้าน ก็ยังคงสแกนได้ไว แล้วก็แม่นยำแทบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย สิ่งหนึ่งที่เปลี่ยนไปจาก Redmi เค สามสิบ Pro ที่หลายคนก็อาจจะไม่ค่อยแฮปปี้กันมากนักนะครับ คือชิปเซ็ตที่เปลี่ยนจาก Snapdragon แปดหกห้า ไปเป็น MediaTek Dimensity หนึ่งพัน Plus นะครับ ซึ่งก็เป็นชิปตัวท็อปของ MediaTek เหมือนกันนะครับ แต่ในเรื่องของความแรงอาจจะสู้ Snapdragon แปดหกห้า ไม่ได้นะครับ คือชิปตัวนี้มันจะอยู่ประมาณ Snap แปดห้าห้า ขึ้นไปอีกนิดนึงอะแต่มันไม่ถึง แปดหกห้า Antutu Benchmark อยู่ประมาณ ห้าแสน นะครับ ซึ่งในงานเปิดตัว เค สามสิบ Ultra เนี่ยเขาเคลมไว้ว่า Antutu เนี่ยประมาณ ห้าแสนสามหมื่น แต่ผม test ยังไงก็ไม่แตะ ห้าแสน สักทีนะ ก็ได้ประมาณ สี่แสนแปดหมื่น สี่แสนเก้าหมื่น เนี่ยแหละ เพราะฉะนั้นในเรื่องของการเล่นเกมนะครับ คุณไม่ต้องกังวลเลยว่ามันจะเล่นเกมได้ไม่ลื่น มันจะปรับกราฟิกได้ไม่สุดนะครับ อาร์ วี ปรับกราฟิกได้สุดหมดเลย ส่วน พับ จี frame rate ปรับได้สูงสุดที่ Ultra และกราฟิกปรับได้สูงสุดที่ เอช ดี อาร์ ไม่สามารถปรับ Ultra ได้นะ อันนี้อาจจะต้องรออัปเดตในอนาคต และตัวนี้ยังติดตั้งระบบระบายความร้อนมาด้วยนะครับ ซึ่งเขาเคลมไว้ว่าสามารถช่วยลดอุณหภูมิได้ถึง สิบ องศาเลย ผมเล่นเกมผมว่าเครื่องนี้การจัดการความร้อนมันดีมากๆเลยแหละนะครับ MediaTek นี่ผมจับมา สอง รุ่นแล้วนะ รุ่นตัวระดับท็อปท็อป Redmi เท็น เอ็กซ์ ที่ใช้ Dimensity แปดสองศูนย์ แล้วก็ตัวนี้ที่ใช้ Dimensity หนึ่งพัน Plus ซึ่งผมบอกเลยว่าผมประทับใจมากทั้งเรื่องของความแรงแล้วก็การจัดการความร้อนทำได้ดีเยี่ยมจริงๆ ชิปตัวนี้ เจ็ด นาโนเมตรนะครับ คุณไม่ต้องห่วงเลยว่าชิปมันจะร้อน แบตเตอรี่ตัวนี้ติดมาให้ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ชาร์จไว สามสิบสาม วัตต์แถมมาในกล่องนะครับ แบตเตอรี่ screen on time ได้ประมาณ ห้า ชั่วโมงครึ่งถึง หก ชั่วโมงครึ่งเท่านั้น ในความรู้สึกของผมผมว่า แบตมันไม่ได้อึดนะครับ แบตมันน่าจะอึดได้กว่านี้ แบตมันค่อนข้างจะกินเป็นนิดนึง แต่ถามว่าใช้งานครบวันไหม จริงๆผมก็ใช้งานครบวันแหละ แบต สี่พัน ผมก็ใช้งานครบวัน ผมพูดหลายคลิปละ แต่ในความรู้สึกของผมนะ ผมว่าแบต สี่พันห้าร้อย ตัวนี้มันน่าจะอึดกว่านี้ กล้องถ่ายรูป ซอฟต์แวร์กล้องยังคงจัดเต็มมาให้สมกับที่เป็นมือถือระดับตัวท็อปๆของทางค่าย ไม่ว่าจะเป็นโหมด Pro ที่สามารถเลือกเลนส์ได้ทั้ง สาม เลนส์เลย ตั้งแต่เลนส์หลักเลนส์ ultra wide เลนส์ macro สามารถลาก speed shutter ได้สูงสุด ยี่สิบ วินาทีทั้ง สาม เลนส์เลย โหมด Portrait ที่ยังคงตัดขอบได้ดีเยี่ยม แล้วก็สามารถเลือก bokeh ได้ทั้งก่อนถ่ายแล้วก็หลังถ่าย รวมถึงเลือกจุด refocus ใหม่ได้ด้วย โหมด Vlog ก็ยังคงมีมาให้เหมือนกับเรือธงของค่ายรุ่นอื่นๆ มีโหมด Slow Motion ที่สามารถถ่ายได้ หนึ่งพันแปดสิบ พี เอฟ พี เอส สูงถึง เก้าร้อยหกสิบ เอฟ พี เอส เลย และที่ผมชอบมากเลย และผมคิดว่ามันควรจะมีในมือถือหลายๆรุ่น โดยเฉพาะเรือธงก็คือโหมด Long Exposure มันคืออะไร มันคือโปรไฟล์ในการถ่ายทางช้างเผือก ถ่ายดาว ถ่ายน้ำตกต่างๆอ่ะ โดยที่คุณไม่ต้องมีความรู้กล้องก็ได้ แต่คุณก็สามารถถ่ายอะไรพวกนี้ได้ โดยที่ภาพออกมาเหมือนมือโปรถ่าย เออ อันนี้คือเจ๋งมาก เพราะว่าคนทั่วไปจริงๆ เราก็ไม่รู้หรอกว่าเวลาเราจะถ่ายทางช้างเผือกเราต้องตั้งค่า speed shutter ไว้เท่าไหร่ ต้องตั้ง ไอ เอส โอ ไว้เท่าไหร่ เราไม่รู้เลยจริงๆ ถ้าเราไม่ Google ดูใช่ปะแต่อันเนี้ยเขามีโปรไฟล์มาให้เรียบร้อยแล้ว ซึ่งอันเนี้ยเจ๋งมาก หลายๆโหมดผมชอบมาก แต่ก็ยังมีหลายๆอย่างในโหมดกล้องที่ผมคิดว่ามันควรจะมีนานแล้ว แต่มันไม่มี นั่นก็คือโหมดกลางคืนที่มันก็ยังคงไม่สามารถใช้เลนส์ ultra wide ถ่ายได้ หรือว่าจะเป็นการถ่ายวิดีโอสลับเลนส์อันนี้ก็ทำไม่ได้นะครับ ถ้าคุณถ่ายเลนส์หลักอยู่ แล้วคุณต้องการที่จะใช้เลนส์ ultra wide ถ่าย คุณก็ต้องเซฟวิดีโออันเก่าก่อน แล้วก็ไปสลับเลนส์ ultra wide ถ่ายใหม่ ซึ่งอันนี้ก็ ก็น่าจะทำได้เหมือนกันนะ แต่ก็ยังทำไม่ได้ วิดีโอตัวนี้ถ่ายได้สุดที่ สี่ เค สามสิบ เฟรม per sec เท่านั้นนะครับ ซึ่งจะต่างกับ เค สามสิบ Pro ที่ตัวนั้นถ่ายได้ แปด เค สามสิบ เฟรม per sec เลย รวมถึงถ่าย สี่ เค หกสิบ เฟรม per sec ก็ได้นะครับ แต่ตัวนี้ได้แค่ สี่ เค สามสิบ เฟรม per sec เท่านั้น คุณภาพของวิดีโอ คือไม่ต้องเอาไปเทียบกับ เค สามสิบ Pro ผมก็ ก็รู้ได้ชัดเลยว่าวิดีโอของ เค สามสิบ Pro ทำได้ดีกว่าแบบแบบชัดเจนอะรวมถึงกันสั่นด้วย เค สามสิบ Pro ทำได้ดีกว่าชัดเจนนะครับ อันนี้อาจจะต้องรอเฟิร์มแวร์อัปเดต ตัวโหมดวิดีโอที่มีเพิ่มเข้ามาจาก เค สามสิบ Pro ตอนที่ผมใช้นะ ซึ่งตอนนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีอัพฟังก์ชันนี้เพิ่มมาหรือเปล่า ก็คือมีฟังก์ชัน Steady Mode Steady Mode ก็เหมือนกับ Super Steady ของ Samsung นั่นแหละ คือเป็นการเปิดกันสั่นพิเศษนะครับ ซึ่งกันสั่นของ K สามสิบ Ultra เนี่ยก็จะใช้เลนส์ Ultra Wide ถ่ายเหมือนของ Samsung เลยนะครับ ซึ่ง คุณภาพกันสั่นดีกว่าเลนส์หลักแบบแบบเห็นได้ชัดเลย แต่เลนส์ Ultra Wide คุณภาพก็อาจจะไม่ได้สู้เลนส์หลักได้นะครับ โดยเฉพาะในที่แสงน้อยก็จะเห็นเลยว่าเลนส์ Ultra Wide คุณภาพสู้ไม่ได้แบบชัดเจนเลย คุณภาพของกล้องถ่ายรูป อ่ะถ้าให้พูดกันแบบเข้าใจง่ายๆเลยคือ ถ้าคุณย้ายมาจากมือถือ rate ต่ำกว่าหมื่นแล้วคุณอัพมาตัวนี้คุณก็จะมีความรู้สึกได้เลยว่ากล้องมันดีขึ้น ก็ผมก็พูดเหมือนกับสมัย เค สามสิบ Pro แหละ คือมันจะอยู่ในระดับ rate ราคาเนี้ยมันก็ไม่ได้ดีเด่นกว่า rate ราคานี้มาก ใครอยากรู้ว่ามันต่างกับ Redmi K สามสิบ Pro มากขนาดไหนเนี่ย คุณ search เลย เค สามสิบ Ultra versus เค สามสิบ Pro ในช่อง YouTube มีช่องฝรั่งนี่เขา test ไว้ให้เรียบร้อยหมดละไม่ว่าจะเป็นทั้งถ่าย indoor outdoor ถ่ายย้อนแสงถ่ายบุคคล หรือว่าถ่ายกลางคืนเขามี test ไว้ให้หมดแล้วรวมถึงวิดีโอด้วย คุณ search เอาเลย ซึ่งผมก็แอบไปดูมาแล้วแหละ มันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมาก แล้วเซนเซอร์ Ultra Wide Macro แล้วก็ Depth Sensor เนี่ยมันก็ใช้ชุดเดียวกับ เค สามสิบ Pro อ่ะเพราะฉะนั้นภาพรวมมันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากหรอก มันจะไปต่างกันที่ ซอฟต์แวร์ปรับจูนมายังไงนะครับ โดยส่วนตัวค่อนข้างประทับใจในเรื่องของกล้องถ่ายรูป กล้องหน้าตัวนี้ ยี่สิบ ล้านนะครับ ก็เป็นกล้องหน้าตัวเดียวกับ Redmi K สามสิบ Pro นั่นแหละ คุณภาพมันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากมายหรอก ซอฟต์แวร์กล้องมีโหมด Beauty ให้ได้ปรับค่อนข้างที่จะละเอียดเหมือนกันนะครับ แต่ ภาพที่ได้จากกล้องหน้าตัวนี้ส่วนตัวก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับ รู้สึกว่า contrast มันก็แอบจัดไปเหมือน Redmi K สามสิบ Pro นะ แต่ถามว่าเฮ้ยกล้องหน้ามันชัดไหมถ้าถ่ายในที่แสงน้อย มันก็ชัดอยู่นะครับ อาจจะต้องไปพึ่งพวกแอป Third Party อย่างพวก Ulight พวก Camera สองหกศูนย์ เพิ่มเอานะครับ ถ้าใครอยากได้สีผิว skin tone ที่มันดูนวลตา
วิดีโอกล้องหน้าตัวนี้ถ่ายได้ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เฟรม per sec นะครับ กล้องหน้านี้ก็จะมีโหมด Movie รวมทั้งพวก Steady Video หรือว่าโหมดวิดีโอเลนส์หลักต่างๆนี่ก็จะมีโหมด Movie ให้ได้ใช้งานกันด้วยนะครับ อันนี้คือกล้องหน้านะครับ ก็จะไม่มีการสั่นมุมมองค่อนข้างที่จะกว้างเลย
สำหรับ Redmi K สามสิบ Ultra ตอนนี้ทุกๆคนสามารถหาซื้อได้แล้วใน Shopee นะครับ ลิงก์สั่งซื้ออยู่ด้านล่าง สนับสนุนช่องโดยตรงโดยการคลิกลิงก์สั่งซื้อที่อยู่ด้านล่างจะเป็นการ support ช่องของเราโดยตรงนะครับ นั่นคือราคาที่ถูกที่สุด และทั้งหมดนี้ก็คือ Redmi K สามสิบ Ultra นะครับ โดยรวมเป็นตัวที่ผมชอบมากนะครับ ใน rate หมื่นต้นๆ เป็นตัวเดียวเลยนะที่ เรียกได้ว่าครบเครื่องอ่ะใน rate นี้หลายๆตัวก็ยังคงไม่ได้ ซี พี ยู ระดับท็อปยังคงไม่ได้หน้าจอ refresh rate สูงๆ บวกกับหน้าจอ AMOLED ผมรีวิว iQOO Neo สาม ไปหลายๆคนไม่ค่อยจะ happy กับหน้าจอ ไอ พี เอส รีวิว Redmi K สามสิบ Pro หลายๆคนก็ไม่โอเคกับ refresh rate แค่ หกสิบ เฮิร์ตซ์ ตัวนี้คือตัวเดียวในตลาดเลยนะที่คุณจะได้ ซี พี ยู ระดับท็อป ได้หน้าจอ AMOLED ได้ refresh rate สูงสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่ Snap แปดหกห้า แต่ Dimensity หนึ่งพัน Plus นี่ก็เป็น ซี พี ยู ที่แรงมาก และใน rate นี้ก็มีตัวนี้ตัวเดียว ถ้าอยากได้ แปดหกห้า นี่อาจจะต้องตั้งโรงงานผลิตเอง เออ เพราะมันไม่มีจริงๆไง ใน rate นี้มันไม่มีจริงๆ นี่คือตัวเดียวที่คุณจะหาได้ แล้วสำหรับคนที่มีลักษณะการใช้งานเหมือนผมนะ ที่ค่อนข้างจะบ้าสเปคกระดาษนิดนึง น่าจะถูกใจตัวนี้ได้ไม่ยากนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือ Redmi K สามสิบ Ultra นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วย ใครที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ถ้าดูคลิปนี้แล้วมีประโยชน์ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้เนี่ย สวัสดี ครับผม